ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปรุงนะครับ ขั้นตอนของการปรุง นะครับหลังจากเราเตรียมเครื่องเคียงไว้แล้วนะครับ นี่ครับเครื่องเคียงใด ไก่เอาก็ต้มจนน้ำเดือดนะครับได้ คิดว่าเกือบสุกนะครับน้ำเดือดได้เกือบสุกเอาก็ใส่เครื่องเลยนะครับ ใส่เลยครับใส่แบบไม่ต้องเกรงใจนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ต้องใส่ลงไปแล้วนะครับ เอาก็ บ่ต้องคนนะครับ บ่ต้องคนปานไหนนะครับ วันนี้เราก็ ทำการปิดฝาไว้ก่อนประมาณสักสองนาทีนะครับ วันนี้เราค่อยมาใส่ อันนั้นนะครับ มาใส่บักพริก กับผงชูรสน้ำปลานะครับ ซึ่ง ตัวนี้ สูตรบักพริกนี่ครับบักพริกเฮาสิเอาใส่ครับต่อไปบักพริกเฮาสิใส่กับหม้อนี่นะครับ ครับยกออกแล้วนะครับสิใส่แล้วครับ ล้างเลยนะครับสูตรเด็ดนะครับ ล้างไว้ครับมับ ห่อห่อหนังแกงนะครับ มาใส่ครับโคกนะครับ เพื่อบ่ให้มันติดโคกนะครับ ใส่เข้าไปสักสองช้อนนะครับ บับนะครับ ผมมันได้นะครับ หน่อยแล้วครับผงชูรสครับพี่น้อง ผงชูรสนี่ครับผงชูรสใส่เข้าไปนะครับ ผงนัวนะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลายี่ห้อทิพรสนะครับ ใส่เข้าไปนะครับบ่ต้องเกรงใจปึ๊บ แต่พอแสบก็ค่อยว่ากันนะครับพี่น้องอันนี้เราก็ทำการเทใส่ครับ บับ เป็นการแล้วแล้วนะครับบัดนี้เราก็ คนครับ คนมันเข้ากันนะครับพี่น้อง คนมันเข้ากันนะครับ บักเขือกำลังเพิ่มเพิ่มนะครับ ถือน้ำร้อนเข้าไปเพิ่มเพิ่มนะครับ บักเขือเนี่ยเขาจะบ่ให้สุกเลยครับการแกงอ่อมเนี่ยครับ ถือน้ำร้อนข้าวหนึ่ง เพิ่มเพิ่มเนี่ยแม่นเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับเอาเอาฝามาปิดนะครับประมาณสัก สองนาที ก็จบเลยนะครับ ถ้าอยากให้หูว่าแสบบ่แสบ ก็สีเฮ็ดทำการซิมนะครับแต่ปกติถ้าใส่ผงชูรสแล้วบ่ต้องซิมนะครับ ทาน บีบเขาครับบัดนี้หุงเขาไว้นะครับ นี่ครับเขา สวยงามนะครับกินสองคนบ่เบิดนะครับ นี่ครับหุงไว้แล้วทำการปักเขาครับ ครับ ปักเขานะครับ ถอดปลั๊กเขาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เบิ่งกันแล้วกันนะครับ สักน้อยครับน้อย พอคั่วกับเมื่อยนะครับปึ๊บปิดก่อนครับเดี๋ยวสุดหิวน้ำนะครับ หิวน้ำหิวน้ำ สิตายนะครับ ครับ น้ำร้อนก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำเย็นนะครับ กินน้ำเย็นนะครับนี่พี่น้องคือขออยากกินน้ำก่อนนะครับ กินขานะครับ โอ้แซ่บ กินน้ำไหนกับแซ่บน้ำนั่นครับน้ำ เป็นอันว่า ปรุงกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปซิมนะครับพี่น้องซิมครับ ซิมครับนั่นครับได้การพอดีเลยครับ บักเขือกำลัง เง่านะครับเขาเอิ้นเง่าเง่าครับ อุ้ยหอมมาหอดผีเลย นะครับ พี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่กินมื้อนี้ก็บ่ฮู้แล้วนะครับว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ สูตรเด็ดนะครับนี่ มีกระโซ่นะครับใส่กระโซ่ ตัวหนังนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตซิมนะครับพี่น้อง อู้แซ่บแห้งพี่น้อง ไปขออนุญาตเติมน้ำปลาหน่อยนึงนะครับ ยานบ่ถึงปากนะครับ แต่ว่าจางมันบ่แม่นนะครับนี่ครับน้ำปลาขออนุญาตใส่หน่อยนึงนะครับปึ๊บ สำหรับ ใส่น้ำปลาแล้วมันก็สิแซ่บเด้มันเนี่ย เงาๆนะครับ เออจากสูตรใด ครับ นี่ครับถืออาหารมากแล้วครับ แกงออมเหล้านะครับพี่น้อง ปั๊บ ขออนุญาตซิมอีกเทื่อนึงนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาซิมนะครับ โอ้แซ่บแม่งครับสุดยอดครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ